ซินแสเข่งเตือน โลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลา เดือนวิปโยค ซินแสเข่ง ซินแสดวงจีน ฮวงจุ้ย ออกโรงเตือนโลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลาคม เดือนวิปโยค เผยดวงเมือง ในช่วงกันยายนถึงตุลาคมนี้ เพราะเป็นช่วงมรสุมที่อาจจะมีผลรุนแรง กระทบต่อดวงเมือง ตลอดจนถึงดวงโลก ทำเอาสายมูแชร์กันสนั่นหวั่นไหว หลังจากซินแสเข่ง ซินแสคนดัง ออกโรงเตือนดังๆอีกครั้ง โดยคำเตือนในครั้งนี้ ทางซินแสเข่งดวงจีน ฮวงจุ้ยพันล้าน ระบุว่า โลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป เพราะตกราศีแตกแยก มีการพลัดพราก ตายจาก หลังราศีดาวราหูเคลื่อน หรือดาวมฤตยู เพราะดาวอุบาท ดาวแห่งอุปสรรค อาจทำลายดวงโลก ดวงเมืองในช่วงระหว่างเดือนกันยายน ถึงเดือนตุลาคมนี้ เพราะเป็นช่วงมรสุมที่อาจมีผลรุนแรง กระทบต่อดวงเมือง ตลอดจนถึงดวงโลก ทั้งอุทกภัย ภัยพิบัติ เพลิงไหม้ และสงคราม แม้ในประเทศไทย ภัยจากการกระทำของรัฐบาลที่มีผล จะทำให้กลายเป็นภัยต่อรัฐบาล ความวุ่นวาย เศรษฐกิจที่รุนแรงต่อประเทศ เพราะประเทศรอที่จะเจอมรสุมหนัก หากระวังได้ ความรุนแรงผ่านพ้น ประเทศไทยต้องประคองตนเองให้รอด สำหรับการย้ายของดาวราหูในครั้งนี้ เป็นวันที่จะสร้างความแตกแยก พลัดพราก และตายจาก ที่จะส่งผลให้ดวงเมืองและดวงโลก อาจจะมีผลต่อดวงชะตาของมนุษย์ แต่ดวงชะตาของมนุษย์นั้น มีโอกาสที่จะกราบไหว้ หรือขอพรพระราหูได้ เพราะอย่างน้อยที่สุด ก็ทำให้มีโชค มีโอกาสรอดปลอดภัย ถ้าหากว่าใครที่ต้องการที่จะขอพร ก็สามารถจะทำได้ แต่ดวงเมืองกับดวงโลกนั้น ไม่สามารถแก้ไขได้ จะแก้ไขได้ก็อยู่ที่ตัวชะตามนุษย์ ที่ไม่ควรวิ่งเข้าหากองไฟ หรือก่อให้เกิดการทำลายเกิดขึ้น จากฝีมือของมนุษย์ พอรู้ว่ามีมรสุมอยู่ต่อหน้า พร้อมที่จะเดินขึ้นได้ทุกเวลา ซินแสเข่ง หรืออาจารย์ชมทัศน์ฤทัยพอง หมอดูเข็มทิศทองคำ เผยอีกว่า ในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนแห่งศาสนา หากทำกิจในการขอพร เพื่อความเป็นมงคลของทุกศาสนา สามารถขอพรได้ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไทย อิสลาม ฮินดู จีน หรือศาสนาคริสต์ หรือเทพต่างๆที่นับถือ ก็จะส่งผลให้มีพลัง ในการคุ้มครองปกปักรักษาให้อยู่รอดปลอดภัย ปีนี้เป็นปีของการเสริมดวงชะตา ที่จะส่งผลเกื้อกูลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ สำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตร ปีจอ ปีนักษัตรปีมะแม และปีนักษัตรปีกุล หากคิดว่าจะต้องดำเนินกิจการ หรือการงานธุรกิจ สร้างความมั่นคงในธุรกิจการงาน หรือต้องการเริ่มต้นที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของตนเอง ถือว่าเป็นปีที่ถูกโฉลกกับดวงชะตา ที่จะเร่งรีบสร้างความมั่นคงให้ต่อเนื่องตลอด สิบสอง ปี ส่วนผู้ที่เกิดในปีนักษัตรที่มีผลกระทบ จึงต้องเตือนภัยสำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตร ปีระกา ปีนักษัตรปีมะโรง และปีนักษัตรปีชวด หากคิดจะลงทุนในกิจการงานใด หรือเพื่อเป็นการเริ่มต้นในธุรกิจ ก็อาจจะต้องชะลอไว้สักหนึ่งปี หากมิฉะนั้นแล้ว อาจต้องมีผลกระทบเกิดขึ้น ก่อให้เกิดความไม่ยั่งยืน และทำให้เกิดความล่มสลาย หากในธุรกิจนั้นๆ ที่มีบุคคลที่ร่วมหุ้นอยู่ด้วย ก็ควรที่จะให้บุคคลอื่นเป็นผู้บริหาร หรือดำเนินกิจการแทน หรือช่วยในการดูแลประสานงาน เพื่อพยุงปกครองธุรกิจ ส่วนปีนักษัตรที่ไม่ได้เอ่ยถึง อาทิปีนักษัตรปีฉลู ปีนักษัตรปีขาน ปีนักษัตรปีเถาะ ปีนักษัตรปีมะเสง และปีนักษัตรปีมะเมีย ปีนักษัตรปีวอก บางปีนักษัตรอาจจะมีผลกระทบมาจากปีที่แล้ว ก็ต้องพยายามเริ่มต้นฟื้นฟูตัวเอง เพื่อให้ยืนหยัดอยู่ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งกับชีวิตมนุษย์ ที่อาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง และทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ได้ดั่งใจดั่งคาดหวัง หรือมีผลเกี่ยวกับธุรกิจการงาน ที่จะต้องประคองตนเองให้ผ่าน แก้ปัญหาด้วยการปฏิบัติงาน ด้วยความใจเย็น ไม่ใจร้อน ทำให้หงุดหงิดง่าย และเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่สำคัญที่สุด ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ที่จะก่อให้เกิดการสูญเสีย หากจำเป็นต้องเดินทาง ก็ควรจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อยึดเหนี่ยวทางจิตใจ วิธีสังเกต ถึงช่วงระหว่างจังหวะรอบอายุที่เข้าเคราะห์สำหรับเพศชาย ให้ดูรอบอายุที่ตกเลขด้วย สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบห้า สามสิบแปด สี่สิบสอง สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด หกสิบสอง หกสิบห้า หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบแปด ส่วนเพศหญิงที่มีรอบอายุในช่วงระหว่างเข้าเคราะห์ ด้วยเลข สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบสี่ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบเจ็ด วิธีในการแก้ของรอบอายุที่เข้าเคราะห์ ที่ก่อให้เกิดอุปสรรค และอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้น หากมีเวลาก็หมั่นทำบุญบ้าง หรือทำทาน หรือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสตามแต่กำลัง เพราะอย่างน้อยที่สุด ก็ช่วยลดแรงปะทะให้ลดน้อยลง ส่วนผู้ที่มีปะทะ ก็ขอให้เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เพื่อขอพร หรือบริจาคโลงศพ บริจาคโลหิต ก็จะช่วยลดแรงปะทะให้น้อยลงได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลย แก่ชีวิตของเจ้าของดวงชะตาได้ ข้อคิดเตือนใจ จงอย่าเอาชีวิตและอนาคตฝากไว้กับดวง แต่จงเอาดวงและจังหวะชีวิตมาเป็นโอกาส ขอขอบคุณที่มา ซินแสเข่ง มาณโอกาสนี้ การทำนายดวงเป็นเพียงการคาดเดา ซินแสเข่งเตือน โลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลา เดือนวิปโยค ซินแสเข่ง ซินแสดวงจีน ฮวงจุ้ย ออกโรงเตือนโลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลาคม เดือนวิปโยค เผยดวงเมือง ในช่วงกันยายนถึงตุลาคมนี้ เพราะเป็นช่วงมรสุม ที่อาจจะมีผลรุนแรง กระทบต่อดวงเมือง ตลอดจนถึงดวงโลก ทำเอาสายมูแชร์กันสนั่นหวั่นไหว หลังจากซินแสเข่ง ซินแสคนดัง ออกโรงเตือนดังๆอีกครั้ง โดยคำเตือนในครั้งนี้ ทางซินแสเข่งดวงจีน ฮวงจุ้ยพันล้าน ระบุว่า โลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป เพราะตกราศีแตกแยก มีการพลัดพราก ตายจาก หลังราศีดาวราหูเคลื่อน หรือดาวมฤตยู เพราะดาวอุบาท ดาวแห่งอุปสรรค อาจทำลายดวงโลก ดวงเมืองในช่วงระหว่างเดือนกันยายน ถึงเดือนตุลาคมนี้ เพราะเป็นช่วงมรสุม ที่อาจมีผลรุนแรง กระทบต่อดวงเมือง ตลอดจนถึงดวงโลก ทั้งอุทกภัย ภัยพิบัติ เพลิงไหม้ และสงคราม แม้ในประเทศไทย ภัยจากการกระทำของรัฐบาลที่มีผลจะทำให้กลายเป็นภัยต่อรัฐบาล ความวุ่นวาย เศรษฐกิจที่รุนแรงต่อประเทศ เพราะประเทศรอที่จะเจอมรสุมหนัก หากระวังได้ ความรุนแรงผ่านพ้น ประเทศไทยต้องประคองตนเองให้รอด สำหรับการย้ายของดาวราหูในครั้งนี้ เป็นวันที่จะสร้างความแตกแยก พลัดพราก และตายจาก ที่จะส่งผลให้ดวงเมืองและดวงโลก อาจจะมีผลต่อดวงชะตาของมนุษย์ แต่ดวงชะตาของมนุษย์นั้น มีโอกาสที่จะกราบไหว้ หรือขอพรพระราหูได้ เพราะอย่างน้อยที่สุด ก็ทำให้มีโชค มีโอกาสรอดปลอดภัย ถ้าหากว่าใครที่ต้องการที่จะขอพร ก็สามารถจะทำได้ แต่ดวงเมืองกับดวงโลกนั้น ไม่สามารถแก้ไขได้ จะแก้ไขได้ก็อยู่ที่ตัวชะตามนุษย์ ที่ไม่ควรวิ่งเข้าหากองไฟ หรือก่อให้เกิดการทำลายเกิดขึ้น จากฝีมือของมนุษย์ พอรู้ว่ามีมรสุมอยู่ต่อหน้า พร้อมที่จะเดินขึ้นได้ทุกเวลา ซินแสเข่ง หรืออาจารย์ชมทัศน์ฤทัยพอง หมอดูเข็มทิศทองคำ เผยอีกว่า ในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมนี้ เป็นเดือนแห่งศาสนา หากทำกิจในการขอพร เพื่อความเป็นมงคลของทุกศาสนา สามารถขอพรได้ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไทย อิสลาม ฮินดู จีน หรือศาสนาคริสต์ หรือเทพต่างๆที่นับถือ ก็จะส่งผลให้มีพลังในการคุ้มครองปกปักรักษาให้อยู่รอดปลอดภัย ปีนี้เป็นปีของการเสริมดวงชะตา ที่จะส่งผลเกื้อกูลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ สำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตร ปีจอ ปีนักษัตรปีมะแม และปีนักษัตรปีกุล หากคิดว่าจะต้องดำเนินกิจการ หรือการงานธุรกิจ สร้างความมั่นคงในธุรกิจการงาน หรือต้องการเริ่มต้นที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของตนเอง ถือว่าเป็นปีที่ถูกโฉลกกับดวงชะตา ที่จะเร่งรีบสร้างความมั่นคงให้ต่อเนื่องตลอด สิบสอง ปี ส่วนผู้ที่เกิดในปีนักษัตรที่มีผลกระทบ จึงต้องเตือนภัยสำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตร ปีระกา ปีนักษัตรปีมะโรง และปีนักษัตรปีชวด หากคิดจะลงทุนในกิจการงานใด หรือเพื่อเป็นการเริ่มต้นในธุรกิจ ก็อาจจะต้องชะลอไว้สักหนึ่งปี หากมิฉะนั้นแล้ว อาจต้องมีผลกระทบเกิดขึ้น ก่อให้เกิดความไม่ยั่งยืน และทำให้เกิดความล่มสลาย หากในธุรกิจนั้นๆ ที่มีบุคคลที่ร่วมหุ้นอยู่ด้วย ก็ควรที่จะให้บุคคลอื่นเป็นผู้บริหาร หรือดำเนินกิจการแทน หรือช่วยในการดูแลประสานงาน เพื่อพยุงปกครองธุรกิจ ส่วนปีนักษัตรที่ไม่ได้เอ่ยถึง อาทิปีนักษัตรปีฉลู ปีนักษัตรปีขาน ปีนักษัตรปีเถาะ ปีนักษัตรปีมะเสง และปีนักษัตรปีมะเมีย ปีนักษัตรปีวอก บางปีนักษัตรอาจจะมีผลกระทบมาจากปีที่แล้ว ก็ต้องพยายามเริ่มต้นฟื้นฟูตัวเอง เพื่อให้ยืนหยัดอยู่ได้ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งกับชีวิตมนุษย์ ที่อาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง และทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ได้ดั่งใจดั่งคาดหวัง หรือมีผลเกี่ยวกับธุรกิจการงาน ที่จะต้องประคองตนเองให้ผ่าน แก้ปัญหาด้วยการปฏิบัติงาน ด้วยความใจเย็น ไม่ใจร้อน ทำให้หงุดหงิดง่าย และเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่สำคัญที่สุด ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ที่จะก่อให้เกิดการสูญเสีย หากจำเป็นต้องเดินทาง ก็ควรจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อยึดเหนี่ยวทางจิตใจ วิธีสังเกต ถึงช่วงระหว่างจังหวะรอบอายุที่เข้าเคราะห์สำหรับเพศชาย ให้ดูรอบอายุที่ตกเลขด้วย สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบห้า สามสิบแปด สี่สิบสอง สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด หกสิบสอง หกสิบห้า หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบแปด ส่วนเพศหญิงที่มีรอบอายุในช่วงระหว่างเข้าเคราะห์ด้วยเลข สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบสี่ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบเจ็ด วิธีในการแก้ของรอบอายุที่เข้าเคราะห์ที่ก่อให้เกิดอุปสรรคและอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้น หากมีเวลาก็หมั่นทำบุญบ้าง หรือทำทาน หรือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสตามแต่กำลัง เพราะอย่างน้อยที่สุดก็ช่วยลดแรงปะทะให้ลดน้อยลง ส่วนผู้ที่มีปะทะก็ขอให้เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เพื่อขอพร หรือบริจาคโลงศพ บริจาคโลหิต ก็จะช่วยลดแรงปะทะให้น้อยลงได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลย แก่ชีวิตของเจ้าของดวงชะตาได้ ข้อคิดเตือนใจ จงอย่าเอาชีวิตและอนาคตฝากไว้กับดวง แต่จงเอาดวง ซินแสเข่งเตือน โลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลา เดือนวิปโยค ซินแสเข่ง ซินแสดวงจีน ฮวงจุ้ย ออกโรงเตือนโลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลาคม เดือนวิปโยค เผยดวงเมือง ในช่วงกันยายนถึงตุลาคมนี้ เพราะเป็นช่วงมรสุมที่อาจจะมีผลรุนแรง กระทบต่อดวงเมือง ตลอดจนถึงดวงโลก ทำเอาสายมูแชร์กันสนั่นหวั่นไหว หลังจากซินแสเข่ง ซินแสคนดัง ออกโรงเตือนดังๆอีกครั้ง โดยคำเตือนในครั้งนี้ ทางซินแสเข่งดวงจีน ฮวงจุ้ยพันล้าน ระบุว่า โลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป เพราะตกราศีแตกแยก มีการพลัดพราก ตายจาก หลังราศีดาวราหูเคลื่อน หรือดาวมฤตยู เพราะดาวอุบาท ดาวแห่งอุปสรรค อาจทำลายดวงโลก ดวงเมืองในช่วงระหว่างเดือนกันยายน ถึงเดือนตุลาคมนี้ เพราะเป็นช่วงมรสุมที่อาจมีผลรุนแรงกระทบต่อดวงเมือง ตลอดจนถึงดวงโลก ทั้งอุทกภัย ภัยพิบัติ เพลิงไหม้ และสงคราม แม้ในประเทศไทย ภัยจากการกระทำของรัฐบาลที่มีผล จะทำให้กลายเป็นภัยต่อรัฐบาล ความวุ่นวาย เศรษฐกิจที่รุนแรงต่อประเทศ เพราะประเทศรอที่จะเจอมรสุมหนัก หากระวังได้ ความรุนแรงผ่านพ้น ประเทศไทยต้องประคองตนเองให้รอด สำหรับการย้ายของดาวราหูในครั้งนี้ เป็นวันที่จะสร้างความแตกแยก พลัดพราก และตายจาก ที่จะส่งผลให้ดวงเมืองและดวงโลก อาจจะมีผลต่อดวงชะตาของมนุษย์ แต่ดวงชะตาของมนุษย์นั้น มีโอกาสที่จะกราบไหว้ หรือขอพรพระราหูได้ เพราะอย่างน้อยที่สุด ก็ทำให้มีโชค มีโอกาสรอดปลอดภัย ถ้าหากว่าใครที่ต้องการที่จะขอพร ก็สามารถจะทำได้ แต่ดวงเมืองกับดวงโลกนั้น ไม่สามารถแก้ไขได้ จะแก้ไขได้ก็อยู่ที่ตัวชะตามนุษย์ ที่ไม่ควรวิ่งเข้าหากองไฟ หรือก่อให้เกิดการทำลายเกิดขึ้น จากฝีมือของมนุษย์ พอรู้ว่ามีมรสุมอยู่ต่อหน้า พร้อมที่จะเดินขึ้นได้ทุกเวลา ซินแสเข่ง หรืออาจารย์ชมทัศน์ฤทัยพอง หมอดูเข็มทิศทองคำ เผยอีกว่า ในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมนี้ เป็นเดือนแห่งศาสนา หากทำกิจในการขอพร เพื่อความเป็นมงคลของทุกศาสนา สามารถขอพรได้ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไทย อิสลาม ฮินดู จีน หรือศาสนาคริสต์ หรือเทพต่างๆที่นับถือ ก็จะส่งผลให้มีพลังในการคุ้มครองปกปักรักษาให้อยู่รอดปลอดภัย ปีนี้เป็นปีของการเสริมดวงชะตา ที่จะส่งผลเกื้อกูลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ สำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตร ปีจอ ปีนักษัตรปีมะแม และปีนักษัตรปีกุล หากคิดว่าจะต้องดำเนินกิจการ หรือการงานธุรกิจ สร้างความมั่นคงในธุรกิจการงาน หรือต้องการเริ่มต้นที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของตนเอง ถือว่าเป็นปีที่ถูกโฉลกกับดวงชะตา ที่จะเร่งรีบสร้างความมั่นคงให้ต่อเนื่องตลอด สิบสอง ปี ส่วนผู้ที่เกิดในปีนักษัตรที่มีผลกระทบ จึงต้องเตือนภัยสำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตร ปีระกา ปีนักษัตรปีมะโรง และปีนักษัตรปีชวด หากคิดจะลงทุนในกิจการงานใด หรือเพื่อเป็นการเริ่มต้นในธุรกิจ ก็อาจจะต้องชะลอไว้สักหนึ่งปี หากมิฉะนั้นแล้ว อาจต้องมีผลกระทบเกิดขึ้น ก่อให้เกิดความไม่ยั่งยืน และทำให้เกิดความล่มสลาย หากในธุรกิจนั้นๆ ที่มีบุคคลที่ร่วมหุ้นอยู่ด้วย ก็ควรที่จะให้บุคคลอื่นเป็นผู้บริหาร หรือดำเนินกิจการแทน หรือช่วยในการดูแลประสานงาน เพื่อพยุงปกครองธุรกิจ ส่วนปีนักษัตรที่ไม่ได้เอ่ยถึง อาทิปีนักษัตรปีฉลู ปีนักษัตรปีขาน ปีนักษัตรปีเถาะ ปีนักษัตรปีมะเสง และปีนักษัตรปีมะเมีย ปีนักษัตรปีวอก บางปีนักษัตรอาจจะมีผลกระทบมาจากปีที่แล้ว ก็ต้องพยายามเริ่มต้นฟื้นฟูตัวเอง เพื่อให้ยืนหยัดอยู่ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งกับชีวิตมนุษย์ ที่อาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง และทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ได้ดั่งใจดั่งคาดหวัง หรือมีผลเกี่ยวกับธุรกิจการงาน ที่จะต้องประคองตนเองให้ผ่าน แก้ปัญหาด้วยการปฏิบัติงาน ด้วยความใจเย็น ไม่ใจร้อน ทำให้หงุดหงิดง่าย และเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่สำคัญที่สุด ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ที่จะก่อให้เกิดการสูญเสีย หากจำเป็นต้องเดินทาง ก็ควรจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อยึดเหนี่ยวทางจิตใจ วิธีสังเกต ถึงช่วงระหว่างจังหวะรอบอายุที่เข้าเคราะห์สำหรับเพศชาย ให้ดูรอบอายุที่ตกเลขด้วย สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบห้า สามสิบแปด สี่สิบสอง สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด หกสิบสอง หกสิบห้า หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบแปด ส่วนเพศหญิงที่มีรอบอายุในช่วงระหว่างเข้าเคราะห์ด้วยเลข สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบสี่ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบเจ็ด วิธีในการแก้ของรอบอายุที่เข้าเคราะห์ที่ก่อให้เกิดอุปสรรคและอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้น หากมีเวลาก็หมั่นทำบุญบ้าง หรือทำทาน หรือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสตามแต่กำลัง เพราะอย่างน้อยที่สุด ก็ช่วยลดแรงปะทะให้ลดน้อยลง ส่วนผู้ที่มีปะทะก็ขอให้เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เพื่อขอพร หรือบริจาคโลงศพ บริจาคโลหิต ก็จะช่วยลดแรงปะทะให้น้อยลงได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลย แก่ชีวิตของเจ้าของดวงชะตาได้ ข้อคิดเตือนใจ จงอย่าเอาชีวิตและอนาคตฝากไว้กับดวง แต่จงเอาดวงและจังหวะชีวิตมาเป็นโอกาส ขอขอบคุณที่มา ซินแสเข่ง มาณโอกาสนี้ การทำนายดวงเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ